จับหน่อย ขอจับได้บ่
<laughs> นักท่องเที่ยวเพิ่นก็อยากທົດລອງ.
เบาๆ อ๋อ เฮ็ดเบาๆ อ๋อ
คล้ายๆ กับมาส์กหน้า
อ๋อ คล้ายแบบมาส์กหน้าเบาๆ เบาๆ
ตรงไหนอะ โอ้
นี่ได้บ่เนี่ย
มาปีต่อไปก็ โอ้ ข้อยได้มาเฮ็ดอันนั้นได้ มาเพ้นท์อยู่นี่ได้นี่ ว่าอีก โอ้ แม่นแหละ
มาส์กหน้า เอา เราได้บุญแล้วนะ
โอ้ย อยากลองนำจักบาด สบายดี FC ทุกผู้ทุกคน สบายดีหลวงพระบางอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวไสเนาะ หยังก็ติดตามเบิ่งนำกันอีกเนาะ ในคลิปนี้ ตอนนี้กำลังย่างเนาะ นักท่องเที่ยวกำลังมาหลายเนาะ
บริษัทเขาว่างมา เขาจะไปตรงนั้น
เอาไปเบิ่งนำกันเนาะ เอา สบายดีทุกคนเนาะ สบายดีหลวงพระบาง ไปเบิ่งนำกัน อากาศแดดเริ่มมาแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้เฮาหาก็ออกมาจากพระราชวังเนาะ จะคาดว่าจะขึ้นภูสีเนาะ ไปนี่เฮาจะเลี้ยวซ้าย โอ้ นี่ถือว่าซิกเนเจอร์ของหลวงพระบาง ไข่แผ่น เป็นสาหร่าย แต่ว่าไทยว่าสาหร่าย ลาวว่าเป็นไข่แผ่น
จักถุง เอาห้าถุงอะ
สามถุง คนละถุงเท่าไหร่ก่อน
ใส่ถุง 20 ให้แล้วก็แล้ว ห้าถุงแสนให้แล้วก็ได้แล้ว
สามถุง 50 นั่นแหละก็แล้ว
โอ้ บ่ได้ ข้อยขายกันแต่ถุง 25
สามถุง 50 นะ
บ่ บ่ได้ ข้อยขายถุง 25 ข้อยຫຼຸດໃຫ້ถุง 20 ตลาด อ๋อ ตลาดให้เจ้าไปถามว่าแม่ถุง 30 เจ้าขายนะนี่ ไปຫຼຸดให้ไล่ถุง 20 ให้แล้วก็แล้ว
เจ้า 50
แต่ว่าซื้อเนาะ โอ้ย รถติดอย่างไงเลยเนาะ ออกบ่ได้เลยนี่ รถติดแล้ว มีแต่รถตู้ รถนักท่องเที่ยวเนาะ มาหลายมื้อนี้ เป็นวันพักวันผ่อนนะ เป็นวันพัก หรือว่าเป็นวันเสาร์หน่อยเนาะ คนจะมาเที่ยวหลาย นี่เป็นวัดเนาะ เอาแกะ เอาเข้ามาเบิ่งก่อนเนาะ เอาไปทางนั่นก็ได้ วัด อุโบสถเก่าเนาะ แก วัดใหม่สุวรรณภูมาราม โอ้ กำลังติดทองเนาะ เพิ่นกำลังติด ติดเลยตอน เบิ่งนำกันเนาะ ติดทองเลย
เดี๋ยวท่านครับ หาที่นั่งรอไหมครับ เดี๋ยวไปไหนต่อ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ครับ ตัวอาคารสีขาว นั่งรอ อาคารสีขาว ใช่ครับ เดินลาดกระบัง อ๋อ นั่งรอนะ พาเดินไปพร้อมกัน
เฮ็ดลายดีเนาะ เฮาจะบ่ไปเบิ่งแนวอื่นเนาะ เฮาสิให้เบิ่งตัวนี้เนาะ <laughs> มามีโอกาสดีเนาะ ที่เห็นเพิ่นเฮ็ดลายติดเสาเนาะ
ว่ามันที่แต่ละมีแต่ทางนี้ ตรงนี้พอดี
มันพอดีอ่ะ ด้านแรกมันสีเหมือนเขต
ปรับปรุงเนาะ กำลังเฮ็ด
แคม แคม
ส่วนกำลังปรับปรุงเฮ็ดลายใหม่เนาะ ทางนี้ก็เสานี่ก็ โชคดีเนาะ มามื้อนี้เนาะ มาได้เห็นเพิ่นเฮ็ดลายปรับปรุงใหม่เนาะ อยู่วัดใหม่เฮานี่เนาะ ແຕ່ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວມາຫຼາຍມື້ນີ້ເນາະ ນັກທ່ອງທ່ຽວມາແຕ່ໄທເນາະ ເປັນວັນທິດແດ່ ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍຈະມາຫຼາຍເນາະ. ພົ່ນເອົາບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ພົ່ນຫວາ?
ເອີ
ອັນເຈ້ຜ້າຍັງມັນແຕກ ແຕ່ສະຕິກເກີມັນໄປໄດ້.
ໂອ້
ພົ່ນແຕກມັນ
ພົ່ນແລ້ວໂຕໃດແຕກ? ສີມັນນີ້ບໍ່?
ເສັ້ນແບບນີ້ນີ້ນະ.
ອໍ
ມັນຈະເຈື່ອນອອກຈາກນ້ຳມັນ.
ອໍ
ເສັ້ນມັນຈະບໍ່ຄົມ.
ຄືວ່າເສັ້ນນີ້ຈະແຕກອອກເນາະ ເພາະວ່າໂຕນີ້ມັນບໍ່ແຈບເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ແຈບ.
ເອີ ບລັອກມັນບໍ່ແຈບ. ເປັນເທັກນິກໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ຄັກເວີຍ. ຄັນບໍ່ເຫັນຕອນເຮັດນີ້ກໍຊິວ່າພົ່ນເອົາເດ້ນີ້.
ພົ່ນມັນໄດ້ສະຕິກເກີຕິດແລ້ວມັນຈະແຈບເລີຍ. ນີ້ພົ່ນບໍ່ໄດ້ ມັນແຕກໝົດ.
ແມ່ນແຫຼະເນາະ ເພາະມັນບໍ່ແຈບເດ້. ໂອເຄເນາະ ເຮົາໄດ້ຮູ້ຈັກແລ້ວ ວິທີເພິ່ນເຮັດນີ້ເນາະ.
อยากมีส่วนร่วมในการทำค่ะ ขอจ้ำๆ หน่อย ขอจ้ำๆ ได้บ่
<laughs> ນັກທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນກໍຢາກທົດລອງ.
เบาๆ อ๋อ เฮ็ดเบาๆ อ๋อ
คล้ายๆ กับมาส์กหน้า
อ๋อ คล้ายแบบมาส์กหน้าเบาๆ เบาๆ
ໂອ້
ນີ້ໄດ້ບໍ່ນີ້?
ມາປີຕໍ່ໄປກໍ ໂອ້ ຂ້ອຍໄດ້ມາເຮັດອັນນັ້ນໄດ້ ມາເພັ້ນຢູ່ນີ້ໄດ້ນີ້ ວ່າອີກ ໂອ້ ແມ່ນແຫຼະ.
มาส์กหน้า เอา เราได้บุญแล้วนะ
ໂອ້ຍ ຢາກລອງນຳຈັກບາດ. ຂໍເຮັດບຸນເຮັດສິນນຳ ມາປີໜ້າຍັງວ່າຊິວ່າ ເຮົາໄດ້ເຮັດໄດ້ນີ້ນະວະ <laughs> ສີມືຂ້ອຍ.
ເອົາເລີຍເນາະ ໄດ້ແລ້ວນີ້.
ສີມືຂ້ອຍເດີ ມາປີໜ້າຈື່ເດີ. ໂອ້
ກ້ອງເຈົ້າຄືມືດ ແຕ່ບໍ່ມືດຕິ?
ບໍ່ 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 <laughs> ມັນຢາກມືດ ມັນສູ້ແສງ. <laughs> ໂອ້ຍ ແນ່ ໄດ້ບຸນໄດ້ສິນນຳເພິ່ນໄດ້ນີ້ນະ. ຊ່າງກໍມີແຕ່ຜູ້ຫຼໍ່ໆ ທຳມະດາ. ແຕ່ກ້ອງຄືມືດຢູ່ວະ ຄືມືດ. ເອີຍ ກ້ອງມັນບໍ່ຖືກປັບແສງໄວ້ເນາະ ຈັ່ງພໍກ້ອງຍັງມືດ.
ถ่ายตอนเฮ็ดอีกทีหนึ่ง
<laughs> ແຕ່ວ່າໂຊກດີທີ່ວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນເຮັດລາຍເນາະ ກໍໄດ້ມາແປະ. ນີ້ເສົານີ້ເນາະ ເຮົາໄດ້ມາເຮັດ. <laughs> ໂອ້ຍ ແປະໃໝ່ບາດນີ້ ໃສ່ ເອົາບ່ອນໃດ ເອົາອີກບາດໜຶ່ງ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າມັນມືດເດ້ ກ້ອງເຮົາມືດເນາະ.
ແປະເບົາໆ
ເບົາໆ ເພິ່ນເຮັດເບົາໆ. ໂອ້
ແຫ່ງໜຶ່ງ
ມັນບໍ່ຢາກລົງຮ່ອງເດ້ນີ້ນະ.
ຮະ?
ເນາະ ຖືວ່າເຮົາໄດ້ເຮັດເອງເລີຍກັບມື.
ບໍ່ໄດ້ແຈະ ແຈະເລີຍບໍ່ ແລ້ວ
ແຕ່ວ່າເຮົາເຮັດກັບມືເນາະ. ເອົ້າ ໂອເຄ ຂອບໃຈຊ່າງເພິ່ນ. ຊ່າງກໍຊ່າງຫຼໍ່ <laughs> ບໍ່ແມ່ນຊ່າງແຕ້ມ <laughs> ໜ້າຕາດີ. ເອົາ ທຸກຄົນເນາະ ມາມື້ນີ້ຖືວ່າໂອກາດດີເນາະ ໄດ້ມາເຮັດນຳເພິ່ນເນາະ. ຈື່ໄດ້ເສົານີ້ເນາະ ເສົາທີສອງຂຶ້ນມາຈາກນີ້ <laughs> ຖ່າຍເປັນວິດີໂອໄວ້ວ່າໄດ້ມາເຮັດນຳເພິ່ນ.
ມີຊ່ອງຢູທູບຢູ່ຕິ?
ມີແທ້.
ອັນນີ້ຕ້ອງໄປຕິດຕາມບໍ່?
<laughs> ເຂົ້າໄປເບິ່ງເດີ. <laughs> ໂອ້ຍ ຊ່ອງກໍຕັ້ງໄປ ມັກມ່ວນຊວນແດກວ່າ.
ຕິດຕາມໄວ້ຊັ້ນນະ.
ພາສາໄທ ມັກມ່ວນຊວນແດກວ່າ. ກົດເບິ່ງ. ໂອ້ ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ອັບລົງ ເພາະວ່າມັນມາ
ມັກມ່ວນຊວນແດກຊິວະ.
ແມ່ນໆ ພາສາໄທ. FC ມາເມືອງຫຼວງຍັງມີ FC.
ແມ່ນບໍ່?
ພາສາໄທເດ້ເນາະ. ບໍ່ມີໄມ້ເອກ.
ມ່ວນຕ້ອງໃສ່ໄມ້ເອກເນາະ.
ມ່ວນຕ້ອງໃສ່ໄມ້ເອກ. ແມ່ນເດ້.
ອໍ ໂອເຄ.
<laughs> ໄປສະຫວັນໂທຫາອ້າຍ. <laughs> ว่าได้ไปเที่ยวไส <laughs> มื้อนี้ฮะก็มา โอ้ ขอบใจ ขอบใจ เดี๋ยวเห็น โอ้ สิไปโฆษณา ยังโสดมาได้นี่นะ ช่างนี่ <laughs> โอ้ย สาวสวรรค์เด้อ ไผอยากได้หนุ่มหลวงพระบาง โอ้ หล่อๆ หน้าตาดีนี่ <laughs> โอเค โอเคเนาะ ขอจบ ขอขอบใจเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเฮาสิเข้าไปไหว้พระเพิ่นอยู่ในเนาะ เฮาจะถอดอันนี้รองเท้าก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปพระราชวังเลยนะคะท่านอาจารย์
แต่ว่าเฮาก็เข้ามาไหว้พระเนาะ เพิ่นจะให้ไหว้พระได้เนาะอยู่นี่เนาะ เอ้า ทุกคน เฮาจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ อ้าว กล้องเฮาคือมืดแท้ โอ้ มันไปถืกนั่นเนาะ ด้วยกล้องมืด เอ้า ทุกคนให้เบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศภายในวัด อันอุโบสถเนาะ โอ้ สวยงามหลาย เสาต้นบักใหญ่ ทุกคนเนาะ จะให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วก็สิขอพรนำเพิ่นเนาะ เอ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมักม่วนชวนแดกไปเรื่อยๆ เนาะ ขอจบขอบใจก่อนเนาะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เพื่อบรรยากาศด้านในเนาะ เที่ยวก็มาหลายหลาย เป็นวันเสาร์แน่เนาะ มื้อนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มาหลายเนาะ